ตอนนี้เนี่ยจิตของทุกคนถ้าตั้งมรรคแปดได้อย่างชัดแจ้ง และตรงทางครบ มรรคครบ จริงๆแล้วจิตอยู่ในสภาวะท่ามกลางของอารมณ์ที่มรรคครบเนี่ยจิตจะมีความนุ่มนวล มีความเมตตาและมีสติอยู่ในตัวเองหมด ถ้าจิตอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยการพิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ย ก็จะได้เห็นว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่เขาระบายออกมาจากทุกข์ของคนอื่นทั้งสิ้นเลย หน้าที่เรา ไม่ใช่ไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ สิ่งต่างๆที่แสดงออกมาในอากาศเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรส เป็นการกระทำ ที่กระทบหูตาจมูกเราไม่ต้องไปวิเคราะห์ เพราะเป็นสิ่งที่เขาระบายออกมาเจ้าของที่เขาระบายออกมาเขาก็ไม่ได้มีเจตนา อะไรมากไปกว่าการระบายความในใจเขาออกมาที่เป็นทุกข์ทั้งนั้น เมื่อเราไม่ไปวิเคราะห์เหตุที่ไม่วิเคราะห์เพราะ แต่ละบุคคลแต่ละตัวตน การระบายทุกข์ออกมาก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละกรณีของใครของมัน ถ้าเราตามวิเคราะห์ หาเหตุ ทุกอย่างของแต่ละคนเราวิเคราะห์ไปไม่หมดหรอก 80,000 ล้านชีวิตของโลกใบนี้นะ ถ้ามัวแต่ตามวิเคราะห์เรา แก่ตายไปแล้วอีก100 ชาติก็ยังวิเคราะห์ไม่หมด ให้มองว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เหมือนกับอุจจาระหรือปัสสาวะของเขานั่นแหละที่เขาระบายออกมา คือเรียกว่าขี้ หรือเรียกว่า เป็นการระบายทุกข์ทั้งสิ้น เมื่อเรามองแล้วว่าล้วนแล้วแต่เป็นปฏิกูลทั้งหมด เราจะได้ไม่ไปสะดุดอะไรกับมันอีก ให้ใจมุ่งถึงความเมตตาเข้าไปหาในใจของสัตว์โลกทั้งหลาย แล้วเสร็จแล้วมันก็ย้อนกลับมาในใจตัวเองด้วยเพราะตัวเองก็ทุกข์เหมือนกันก็ระบายออกมาทุกวี่ทุกวันนี่แหละ เมื่อจิตเป็นแบบนี้แล้ว เมตตามันก็จะออกมาอย่างสมส่วนอยู่ตลอดเวลาคือมีความปรารถนาดีให้สัตว์โลกเป็นสุขเป็นสุขของตัวเองด้วย จิตที่อยู่อย่างนี้มันจะอยู่กับตัวเองได้อย่างถาวร มรรคก็จะอยู่ที่จุดที่สมดุลของมันที่จุดตำแหน่งนั้นได้อย่างสมดุล จนกว่าขันธ์ตัวนี้จะละลายไปจากโลกใบนี้ นี่แหละนิพพานพูดได้เต็มปากว่านิพพานเป็นแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้ เราเรียกว่า พระอรหันต์ดิบก็ได้ หรือเรียกว่า อรหัตตมรรคก็ได้เพราะมันยังไม่ตายจริง มันยังมีขันธ์อยู่ มีเครื่องแสดงทุกข์อยู่ มันยังมีสมมุติอยู่ที่จิตยังยึดอยู่ ยึดอยู่ห่างๆก็ยังยึดอยู่ เพราะนั้นความเป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้เป็นถาวรยังไม่ได้เป็นหมด จนกว่าไอ้ร่างกายตัวนี้จะละลายไปแยกไป ดวงจิตตรงนี้ทำความเข้าใจจนหมดแล้วตัวมานะหรือตัวจิตตัวนี้มันก็วางตัวมันเองเพราะมันสิ้นสงสัย มันไม่สะดุ้งสะเทือนกับรูปเสียงกลิ่นรสในธรรมชาตินี้อีกแล้ว มันก็วางตัวมันเอง ทำเข้าใจไปเอง ครอบไปกับหรือจะเรียกว่าครอบไปก็ได้คือเข้าใจไปทั้งหมดของธรรมชาตินี้นั่นเอง นี่แหละพระอรหันต์ ให้นักปฏิบัติทั้งหลาย ทำความคิดทำความเข้าใจ มันต้องใช้ปัญญา ปัญญาเท่านั้นตรงนี้วิเคราะห์ กับกลายเป็นวิเคราะห์จิตของเราเองทำความเข้าใจของเราเองเทียบกับธรรมชาติไม่ใช่วิเคราะห์รูปเสียงกลิ่นรสที่ออกมาในธรรมชาตินั้น ให้ทุกคน ตั้งใจและเข้าถึงจุดนี้ ให้ได้เร็วที่สุดสมกับความปรารถนาทุกตนทุกท่านเทอญ